สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกับแม่น้องหมวยอีกนะคะ มื้อนี้อุดรแดดแฮงค่ะพี่น้องคะ ส่วนเมื่อวานสองมื้อฝนตกนะคะ หนาว มีอากาศหนาว มื้อนี้แดดฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย คุณแม่ก็ตัดเห็ดหัวตะแล้วนะคะ ยากนำเห็ดทั้งยากนำบุญพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาบุญนำเพิ่น เพราะว่าต้องออกตลาดอีกนะคะ เพราะว่าเห็ดหลายเนาะ คุณแม่ก็ตัดเห็ดแล้วๆ ก็สิออกตลาด ก็เลยมาอัปเดตอาการน้องหมวยสู่ฟังนะคะ ตั้งแต่มื้อนั้นที่คุณแม่พาน้องหมวยไปฝากไว้ที่ศูนย์บำบัดนะคะ ของรัฐเฮาแห่งหนึ่งเนาะ คุณแม่พาไปตั้งแต่มื้อนั้น คุณแม่ก็หัวแต่สิอัปเดตสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ว่านางก็อยู่ตรงศูนย์บำบัดนะคะ ก็ได้ระยะเวลาแค่บ่หลายนะคะ แค่ 2 อาทิตย์เนาะ เพราะว่าคนมันหลาย เฮาก็ต้องสับกันไปกันมานะคะ เพราะว่าให้อยู่โดนบ่ได้นะคะ แต่ว่าของอาการของน้องหมวยนี่ คุณหมอเพิ่นบอกว่าตอนนี้ก็คือรอเบิ่งว่าจัก 3-4 มื้อ ว่าน้องของเพิ่นนี่สิมีอาการจิตอ่อนๆ บ่นะคะ ถ้าบ่มีจิตอ่อนๆ เพิ่นก็ให้อยู่ 2 อาทิตย์นะคะ ถ้าเพิ่นมีจิตอ่อนๆ เพิ่นสิเฮ็ดใบส่งตัวให้ไปจิตเวชนะคะ ก็รอรับสายของคุณหมออยู่นะคะ ว่า 2-3 มื้อน้องเพิ่นสิมีอาการแบบใด เพิ่นก็เช็ค แต่ทุกครั้งที่เช็คมาน้องเพิ่นก็บ่มีนะคะ บ่มีทางจิตเวชนะคะ ก็แค่กินเหล้าเมาเสพ พอมันตีกัน นางก็โวยวาย บ่สามารถควบคุมสติตัวเองได้ คือหลุดนะคะ คือหลุดโลกเลย คันเสพกับกินเหล้าขาวจั่งซี้ใส่กันนะคะ นางก็สิบ่สามารถควบคุมตัวเองได้ พอตื่นเช้าขึ้นมา เบิดฤทธิ์เหล้า เบิดฤทธิ์ยา นางก็โอเคปกติทุกอย่างนะคะ แต่ว่ารอบนี้ของเฮาก็เช็คอีก คุณหมอก็สิเช็คให้อีกนะคะ ว่าน้องมีจิตเวชบ่ มีจิตอ่อนๆ บ่นะคะ หรือว่าหายเหล้า หายเสพแล้ว ก็กลายเป็นปกติ เว้านำเฮาดีๆ ปกติทุกอย่าง รู้เรื่องทุกอย่างนะคะ แต่ว่าก็อยู่นำคุณหมอ รอฟังข่าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ยังปกติอยู่ ก็อยู่กับคุณหมอไปนั่นล่ะค่ะ คัน 2-3 มื้อนี้บ่มีอิหยังเกิดขึ้น คุณหมอเพิ่นก็ให้อยู่ยาวไป 2 อาทิตย์เนาะพี่น้อง จั่งใดเฮาก็คอยติดตามเบิ่งนะคะ คุณแม่ก็สิโทรเช็คถามข่าวทางคุณหมอเอานะคะ เพราะว่ามันไกล เทิงเฮาก็บ่มีเวลาที่สิไปนะคะ คุณหมอให้โทรเช็คโทรถามข่าวได้นะคะ ทีนี้เฮาก็รอเบิ่งว่าเพิ่นสิมีจิตอ่อนๆ บ่ 3-4 มื้อถ้าหมอบ่โทรมาก็ถือว่าผ่าน จิตอ่อนๆ บ่มีหยังเกิดขึ้นนะคะ ก็อยู่ปกติไปอีก 2 อาทิตย์เนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็รับตัวกลับมา รับกลับมาก็สิเป็นจั่งใดก็ติดตามกันอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็สิบ่คือเก่านั่นบ่ ต่อไป 5-6 เดือนก็คือเก่า อันนี้ก็ไปแค่ 2 อาทิตย์ พอครอบครัวได้นอนหลับแหน่จักหน่อยนะคะ พอได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่นะคะ คุณแม่ก็ทำตามหน้าที่ตัดเห็ดออกตลาดคือเก่าพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้คุณแม่น้องหมวยอุดรธานีเนาะ ขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะ ที่ยื่นมือมาซอยครอบครัวคุณแม่น้องหมวย ถึงสิเป็นระยะเวลาสั้นๆ เนาะ ทุกอย่างเฮาก็เฮ็ดตามคิวนะคะ ตามระบบของรัฐบาลเพิ่นเนาะ มันก็ช้าบ่ได้ดังใจเฮา เพราะคนป่วยมันหลายนะคะ เฮาก็เข้าใจเพิ่นตรงนี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ไปทาง FC ทางต่างประเทศนะคะ ทางเยอรมันเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ ต่อสายตรงถามข่าวพี่น้องหมวยเฮาเนาะ ซึ่งลูกเพิ่นครอบครัวเพิ่นก็เป็นคือคุณแม่นะคะ เพิ่นก็ให้กำลังใจคุณแม่ คุณแม่ก็ส่งกำลังใจให้เพิ่นคือกัน ทุกคนที่มีลูกติดยา มีครอบครัวติดยาคือคุณแม่ เฮาก็สู้ไปด้วยกันพี่น้อง บ่ถืกกับไผก็บ่รู้นะคะ มันเป็นบ่เลิกบ่แล้ว มันเป็นไปอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทาง สภ.ศรีธาตุนะคะ ขอบคุณทางโรงพยาบาลศรีธาตุที่เช็คน้องตลอด แล้วก็ออกใบส่งตัวให้น้องนะคะ ทุกหน่วยงาน อสม. พยาบาลนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มื้อนี้คุณแม่ก็ออกตลาดคือเก่า ขายเห็ดคือเก่า เจอกันกับคุณแม่น้องหมวยโนนสะอาด เห็ดสด เห็ดใหม่ เห็ดใหญ่ เห็ดงาม พี่น้องคะ จั่งใดก็อุดหนุนคุณแม่น้องหมวยแหน่เด้อ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ